เมื่อคุณรู้สึกว่าเหมือนมีของบางอย่างหายแล้ว เหมือนตัวเองมองทะลุได้ แล้วนี่ก็คือความรู้สึกของผม มาดูในโบสถ์กันเลยครับ ในโบสถ์ไม่เห็นมีอะไร แต่ว่ามันมีเหมือนอะไรติดนะครับผม ส่วนมาดูตรงนั้นลึกกันนะครับ เหมือนชิ้นส่วนหายครับผม เหมือนชิ้นส่วนหายแต่เหมือนเราสามารถมองทะลุได้ครับผม แต่ว่ามัน ไม่สามารถแบบเดินทะลุได้นะครับ เราไม่สามารถเดินทะลุได้นะครับ แล้วพอเล่นกับเพื่อนอยู่ อันนี้คือเพื่อนผมนะครับ พอเล่นกับเพื่อนอยู่ แล้วเจอแบบนี้ตอนเช้านี่ เจ็บใจนะครับผม คือบ้านหายทั้งหลัง เห็นแต่ของนะครับผม เห็นแต่ของเหมือนเรามองทะลุได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายนั่นก็คือของบางอันนะ มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่เห็น เห็นไหมครับ เราก็แบบจับได้อยู่ จับได้อยู่นี่ครับ จับได้อยู่ แต่เราจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ย มองไม่เห็น เห็นไหมครับ จะมองไม่เห็น ข้อเสียกับข้อดีของบั๊กอันนี้จะมีอยู่สองแบบนะครับ ข้อเสียคือ จะมองหยิบของไม่ได้หรือจะเดินเข้าบ้านไม่ได้ น่าจะเป็น เกมทุกเกมแหละ เพราะผมลองดูแล้วมันเป็นเกมทุกเกมครับ ถ้าใครแบบเจอวิธีแก้ไขช่วยบอกผมด้วยนะครับ แล้วข้อดีนั่นก็คือสามารถมองทะลุได้ จะได้ไม่ต้องเจอแบบ ซอมบี้แอบอยู่ในบ้านหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ผมว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่านี่ แบบนี้ผมเจ็บใจเลยนะครับนี่มองเห็นเพื่อนในทะลุได้เลยครับผม โอเคครับ เพื่อนผมเขาชื่อว่าเพชรหอม เพชรหอมนะครับผม เขาชื่อว่าเพชรหอม เดี๋ยวให้เขา บอกก่อนว่า เขามองเห็นว่ามันทะลุไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอให้เขาดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมผมถามเพื่อนแล้วเขาบอกว่าเขามองทะลุบ้านไม่ได้แต่ยกเว้นผมอะ แล้วสิ่งที่ลำบากนั่นที่สุดนั่นก็คือมองเห็นถ่านหินยากนะ เห็นแต่ชื่อนี่ สรุปมาเล่นหรือมาถ่ายคลิป ก็จะมาเล่นกับนายแหละแต่ถ่ายคลิปไว้เป็น คลิปเพื่อ ให้ดูก่อนว่ามันเจอบั๊กแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันต้องลบแอปแล้วก็แบบ ลบแอปแล้วก็แบบเข้าใหม่มันจะได้ผลหรือเปล่า แต่ผมว่าผมจำรหัสตัวเองได้นะครับ แต่ว่า ถ้าใครแบบเจอแบบนี้เหมือนผมช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีวิธี ที่จะช่วยผมนะ คอมเมนต์ด้วยครับ เพราะผมกำลังแบบ จะหาวิธีแก้ไขให้ ไม่รู้จะใช้วิธีอะไรแล้วนี่ ผมลองปิดแล้ว ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ผมลองแล้ว มันก็มองทะลุได้เหมือนเดิมนี่ เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าตอนเช้าเปิดโทรศัพท์มาเจอแบบนี้เลยครับ เอาล่ะครับ ใครที่เจอวิธีแก้ไขช่วยบอกผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้รอดจากการที่เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับ ผมขอไปเล่นกับเพื่อนแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ